สั่งสมบุญแสวงบารมีแล้วก็ อธิษฐานจิตตั้งเป้าหมายชีวิตกัน เราไปพักระหว่างทางในที่เดียวกัน
ครับ
คือดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ไม่ให้พลัดกันเลย แต่ความปรารถนานี้จะสมหวังก็ต้องสั่งสมบุญทุกบุญไม่ให้ขาดเลย ไม่ให้ขาดเลยอย่าให้ขาด ช่วงไหนกำลังทรัพย์เราอ่อน แต่กำลังในการชวนคนทำความดีต้องแข็ง
ครับ
ต้องแข็ง แล้วเราก็จะได้สั่งสมบุญอย่างเนี้ย แล้วก็อธิษฐานจิต ติดกันไปเลย วงบุญพิเศษตรงนี้เป็นสถานที่พิเศษจริงๆเลย ซึ่ง อยู่ในเขตของ นิยตโพธิสัตว์เนี่ย เราจะอยู่ในแวดวงของ ผู้ ที่ได้รับพุทธพยากรณ์
ครับ
จะอยู่ในแวดวงเหล่านี้เนี่ยเพราะฉะนั้น เวลาสังสรรค์กันเนี่ย จะมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น
ครับ
ที่พูดคุยกัน ในวง ของนิยตโพธิสัตว์ เพราะว่าแต่ละท่านสร้างบารมีกันมาอย่างกันกล้าทีเดียว เราจะได้ยินได้ฟังเรื่องเหล่านี้จนชินเช่น ตัดหัวบูชาธรรมควักลูกในตาสละชีวิตเพื่อสร้างบารมีกันมาเนี่ย
โอ้
แต่ละท่านจะเล่าด้วยความปิติเบิกบานนะ
อ๋อ
เวลาไป เยี่ยมเยียนตามวิมานต่างหรือไม่ก็เชิญมา
ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะเชิญ
ครับ
มาคุยมาอะไรต่างๆแล้วก็ ในวงนิยตาบริษัทก็จะพูดกันแต่เรื่องการสร้างบารมีเนี่ย
ครับ
มันจะแตกต่างจาก ที่อื่นทั่วๆไป นี่ถ้าเราขึ้นไปอยู่วงบุญพิเศษนะจ๊ะ ความคิดคำนึงเราจะแตกต่างจากตอนเป็นมนุษย์เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เราคุยกันเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้สารพัด มีทั้งธรรมะมีธรรมะ มีเรื่องพระมีเรื่องแพะอะไรเงี้ย เรื่องสารพัดเรื่องเลย แต่พอไปอยู่ตรงนั้นนี่ เราจะเป็นอีกคนละคนเลยนะ เมื่อได้รูปกายใหม่ของเทพบุตรเทพธิดา ในวงบุญพิเศษ จะคุยกันไปแต่เรื่องปราบมารทั้งนั้นแหละ
โอ้
โอ้จะคุยจะพูดจะคุยกัน ตอนช่วงที่ช่วงเบรกนะ
ครับ
ช่วงนั่งก็นั่งกันไป
ครับ
เบรกทีก็ คุยกันก็จะเรื่องนี้ แต่มักจะคุยกันได้แค่ ตอนช่วงต้นๆที่ขึ้นไปใหม่ๆแหละ
ครับ
แต่พอตั้งหลักได้ครับคราวนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันละลุยกันอย่างเดียว
ครับ
ลุยในสภาพที่เป็นกายทิพย์ ขึ้นไปลุยกันตรงนั้น ไปลื้อผังของตัวเองไอ้ที่ ไม่เข้าท่าเลยตอนมาเป็นมนุษย์ไม่เอาไหนเลยอะไรต่างๆเหล่านั้น จะไปรู้ไปกันตอนนู้นกันแหละ จะสะสางกัน ถ้าทำไม่สะอาดก็จะแก้ไขกันไป เวลาไปอยู่ที่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นต้องขึ้นไปให้ได้นะลูกนะดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ อย่าให้พลาดกัน ต้องขึ้นไปให้ได้ ถ้าขึ้นไปตรงนั้นไม่ได้ไม่ได้ยินเรื่องราวดีๆหรอก
ครับ
แล้วก็จะไม่ได้สะสาง สิ่งที่ เราได้ พลาดพลั้งกันมานะ ที่เราสับสนมา ต้องเอามาสะสาง
ครับ
ออกหมดแล้วก็ต้องมาปรับปรุงผังกันใหม่ ที่อยู่ตรงนู้น เพราะตอนมาเป็นมนุษย์มันลืม พญามารมันจะบดบังเอาไว้แล้วก็ตรึงไปติดกะโหลกกะลา เห็นไหมได้ยินในช่วงสู้ต่อไปเห็นไหม
ครับ
นี่เห็นไหมพญามารไม่ตรึงไปติดกะโหลกกะลา ไปติดการพนันอย่างเงี้ย
ครับ
เสียดายเวลามีน้อยสักนิด เธอเล่าได้ ดีจังเลยเนี่ย
ครับ
เกี่ยวเรื่องโทษแห่งการพนัน ปากทางแห่งความเสื่อมเลย
ครับ
พูดได้ดีมากมันน้อยไปนิดหนึ่ง ที่อยากให้พูดเยอะๆเพราะ ในเมืองไทยเริ่มจะเอาคาสิโนเข้ามา
ครับ
พอมีเสียงท้วงก็ได้ข่าวนะ
ครับ
ว่า ได้นำเข้าไปสอนในสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งวอร์มไว้ก่อน
อืม
เพื่อสร้างทีมเอาไว้
อ๋อ
โอ้จะเข้าไปสอนกันในสถาบันการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องคาสิโนนี่ ถ้าจริงนะ
ครับ
อันตรายทีเดียว นี่แหละจะพลงมาเกิดเป็นมนุษย์ไม่รู้เรื่องมันจะโดนตรึงเนี่ยที่จะตรึงเอาไปติดการพนันได้มันต้องมีเชื้อเก่าข้ามชาติ
ครับ
ที่เขาทำได้สำเร็จมาแล้วเนี่ย แพ้เขามาข้ามชาติเนี่ย เชื้อการพนันเนี่ย พอมาเกิดในชาตินี้เนี่ยเขาก็เอาเชื้อเก่า มาตัดต่อ รหัส ชะตากรรมใหม่
ครับ
ก็ตั้งไปอยู่ในวงจรการพนันอีก ทีนี้ถ้ากลับขึ้นไปได้ตรงนั้นก็ต้องไปสะสางตรงนี้ แต่จะกลับขึ้นไปสะสางก็ต้องสั่งสมบุญ
ครับ
ให้เยอะๆถึงจะ ขึ้นไป สางของเก่าซึ่งแต่ละคนนี่ โอ้โห สารพัดเลยเยอะแยะไปหมดเลย เพราะนั้นไม่มีทางเลือกอื่นใดเลยเราจะต้องกลับขึ้นไปให้ได้
ครับ
ที่ดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ตรงนั้น เพื่อจะไปสางตรงนั้นและลงมาอีกที มาสางต่อในเมืองมนุษย์ แก้มันสมบูรณ์ ไหนจะแก้ของเก่าไหนจะลุกไปข้างหน้าอีก ทำแก้ของเก่าด้วยอดีตที่ผ่านมาที่ผิดพลาด นี่เป็นเรื่องที่ สำคัญนะจ๊ะ มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทีเดียวแหละ ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยถ้ายังไปไม่ถึงที่สุดแห่งธรรมไปอยู่ที่ไหนก็ ยังไม่พ้นเงื้อมมือของพญามารเขา ตรงนี้เป็นเรื่องที่ จำเอาไว้ถึงแม้ยังไม่รู้เรื่องอะจำเอาไว้หน่อย ให้พอมีเชื้อติดเอาไว้ สักวันหนึ่งเมื่อเราได้เข้าถึงวิชาธรรมกายเราก็จะได้ เข้าใจตรงนี้ เพาะเชื้อสาย ธรรมกายหรือเรื่องราวเหล่านี้ แล้วก็ไปขยายพันธุ์ ขยายให้รู้เรื่องรู้ราวกันไป เพราะนั้นต้องสั่งสมบุญกันให้ได้เยอะๆนะจ๊ะ ในช่วงนี้หมู่พวกเราบงบุญที่มาเกิดร่วมยุคนี่กระจายกระจายกันไปก็เยอะ ที่พลัดกันมาจาก พุทธันดรที่ผ่านมาก็ดีหรือก่อนหน้านั้นก็ดีเนี่ยก็ยังเยอะนะกระจายกระจายอยู่ เราจะต้องไปตามพี่น้องวงธรรมะนี่กลับมาให้ได้ โดยการไปชวนกันทำบุญและขยายจานดาวธรรมกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ การขยายจานดาวธรรมนะ อย่าไปท้อแท้นะอย่าไปท้อถอย ที่ บางคนเขาใหม่ๆเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็ไม่เห็นด้วย แต่ว่า พอได้ฟังเรื่องราวผ่านไป เมื่อเราให้เขายืมจานดาวธรรมเนี่ย ความคิดเขาก็เปลี่ยนไปเห็นไหมจ๊ะเพราะนั้นอย่าเพิ่งไปท้อถอยในกรณีเจอคำปฏิเสธอะไรต่างๆเหล่านั้น ให้ทำหน้าที่ของเราต่อไป จานดาวธรรมที่เราขยายมานี่ยังไม่เต็มที่นะจ๊ะ ต้องไปช่วยกันขยายกัน ต่อๆกันไปอีกนะจ๊ะ แล้วก็ ไปชวนเขามาสร้างพระธรรมกายประจำตัว ประดิษฐานภายในมหาธรรมกายเจดีย์เพื่อให้มีเชื้อสายบุญ ที่เชื่อมกันเอาไว้ตรงนี้ จะได้ไม่พลัดพรากกันไปไกล ไปชวนกันนะจ๊ะ มาสร้างพระกันให้ได้ เยอะๆทีเดียว